สวัสดีครับ วันนี้รายการคนบ้าพาไปเที่ยว จริงๆเรายังไม่ได้คิดชื่อรายการนะครับ แต่ว่าเราก็เที่ยวกันไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาคิดชื่อรายการกันทีหลังนะครับ ดูความบ้าของแต่ละคนนะครับ อันนี้อาจารย์บ๊อบบี้นะครับ นี่ปรมาจารย์ด้านวิดีโอล็อก เราไม่ถ่ายอะไรนะครับ ตอนนี้เราถ่ายแต่ตูดครับ <laughs> ผมไม่เห็นอะไรครับ ตูดบังหมดเลย ณจุดนี้นะครับ รอยเท้าของใคร เราไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เราจะใช้ เราจะใช้ขาเป็นโฟกาวนะครับ <laughs> เราไล่ขึ้นไปจะ
นี่ถ้าไม่เกรงใจผมจะปีนขึ้นบนหลัง
จะไปไหนล่ะ
จะไปถ่ายรูปหมอกอะครับ อยากได้เขา มันไปถึงไหนฮะ
บ่ได้ขึ้นไหนล่ะไปตามทางนี่ไปกับบ่มีทางอันล็อกกับของเต่าอ่ะ
มีที่สวยๆไหมครับ จุดชมวิวมีไหมตรงนั้น
มีกับมีดี
วัดที่เราขึ้นไปเมื่อกี้เหรอ
วิวบนเนินเขาเนี่ยสวยมากเลย
น้ำน่าจะมาเนาะหน้าน้ำ
ที่นี่เป็นแหล่งปลูกกล้วยรายใหญ่ส่งออกเลยนะครับ
มาแป๊บเดียวไหมครับปีนี้
สวัสดีครับ นี่พี่ตุ๋ยนะครับ ผู้ที่จะพาเรานั่งรถอีหอบเข้าไปในลำธารนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ
เป็น
เพราะว่าไอ้ตอนน้ำท่วมนะครับ
อ๋อแต่ก่อนสวยใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้ครับ
เดี๋ยวนี้ก็มันแตกต่างไปเยอะ
อ๋อ
ครับ
แตกต่างยังไงครับพี่
ก็แก่ไปเยอะนะ
นี่คือพาหนะของเรานะครับ ที่จะนำพาเราเข้าไป พาหนะและผู้ขับนะครับ ที่จะพาเราเข้าไปในลำธารณจุดนี้คือหอ หอระฆังวัดน้ำลีนะครับ
ถ่ายกันไปถ่ายกันมา
อ้าว bye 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 <laughs> ไปเฮียเฮียบ๊อบบี้นะครับเฮียบ๊อบบี้เฮียโจ๊ก เฮียชัดนะครับ
แล้วก็ พี่ชัย
แล้วก็พี่ชัย ตอนนี้ทีมงานของเรากำลังเดินทางออกมาแล้วนะครับ ขวามือเราเป็น
เอาเอาของผมไหม
หอระฆังวัดน้ำรีนะครับ ส่วนซ้ายมือเราเป็น อนามัยใช่ไหมครับไม่ใช่ โรงเรียนวัดน้ำรีนะครับ เดี๋ยวเราถามเจ้าถิ่นแถวนี้ก่อนนะครับลำธารไปทางไหนเฮ้ย ไม่ตอบนะครับ เจ้าถิ่นไม่ตอบ เจ้าถิ่นเพียบเลย เอาละครับ เอาละครับ ลุงไม่ต้องดิฟนะครับ
ไม่ใครนะ ไม่ใครถ่ายนะ
เอ่อลุงครับปกติเคยจมไหมครับ อ่าถ้าจมแล้วก็มีสี่คนนะครับ <laughs> รถคันนี้ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ดันท้ายได้แล้วครับ ตอนนี้รถอีหอบเริ่มเข้าสวนแล้วนะครับ ถ้าใครอยากฟินแบบพวกเรา มาได้นะครับที่ บ้านน้ำรีตำบลน้ำหมันอำเภอท่าปะจังหวัด Uttaradit รถคันนี้เท่าไหร่ครับพี่ชัด
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทครับติดต่อได้ที่ใครครับ
อบตสุทิน
อ๋ออันนี้เราลงน้ำแล้วนะครับ อ๋อลุงถ้าอีหอบมันหลุดมือทำยังไงเนี่ย
มอไซค์มอไซค์ข้างหลังนี่มอไซค์
โอ้ นี่ไปดูมอไซค์บ้างดูมอไซค์ มอไซค์ยังไม่กล้าลงนะครับ <laughs> ได้แต่ยิ้มหวาน
ดูความลึกดูความลึก โอ้มาได้อย่างเงี้ย
มอไซค์ก็บู๊ได้นะครับ ถ้าหัวเทียนไม่บอดก่อนนะครับ กลัวจ้ากลัวจ้า ไปแล้วค่ะทางไหน รอ โอ้เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
วัว
ไม่ใช่พาไปที่ชอบที่ชอบนะครับ
ว้าว ติดครับ
รถติดลม
โปโลครับโปโล ใส่โปโลเรียบร้อยแล้ว
เอามารับก่อน โอ้ยถอยหลังได้ด้วยอ่ะ เอื้อเอื้อ เครื่องแรงเครื่องทนเครื่องดียี่ห้ออะไรครับลุง
คูโบต้า
อะไรนะ
คูโบต้า
คูโบต้าอืมอืม
วันก่อนจะรีบบอกสปอนเซอร์ไอ้กันมาลง
เอาเราไม่ไปทางซ้ายเนี่ยลุง อ๋อถ้าถ้าไปทางนี้น่าจะไม่รอดนะลุงเนาะ น้ำกระเซ็น โอ้หินสวยหินสวยหินสวย หินสวยอยู่ โอ้โหสองข้างเป็นป่าทุ่งข้างหน้าเป็นลำธาร ข้างหลังเป็นขี้โคลน
หน้าก็กี่ห้วยแล้วเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
มาหลายห้วยแล้วเนี่ย
หน้าห้วยได้แล้ว เนี่ยมายานาถเอาไปดัดตอนไฟไว้ ต้นกำลังขึ้นกำลังดัด
อันนี้ต้องลง
น่าจะสามห้วยแล้วล่ะ ห้วยห้วยห้วย
เอาดอนะ
ได้นะ
แน่อ่าพี่ชัดชอบนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป เอาไหมเฮียชัย
โอ้
ถืออย่างนี้คือเอานะ
ไฮไลท์ของเราวันนี้นะครับ กาแฟกระป๋อง เอ้ย ใช่ไหมไม่ใช่
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว กาแฟกระป๋อง
กาแฟมอคค่าพอต
กาแฟสด
กาแฟสดต้มกันสดๆ
กลางป่า
ตามป่าเขาลำเนาไพร
ปัญหาคือ
จะอิจฉาผมสักแค่ไหนดูสินะ <laughs> ดูข้างๆเป็นอะไรเนี่ย โอ้โห
สุดยอด
ดูดูกาแฟดูกาแฟ <laughs> ต้มอะไรครับทำไมไม่มีน้ำ
ใจเย็นเพิ่งลง
อืมหอมว่ะ
อ๋อ
มันก็ไม่เห็น
แบรนด์นี้เลย
กาแฟอะไรครับ
ปลาเลยไหม
ฮิสเดอะโรส
อ่า ฮิปโรส อ่า อ่ะเรามานั่งรอกาแฟกันดีกว่าไป
ตูดเปียกนะ
โอ้โหนี่ที่นั่งของเรา <laughs> แม่
เรามารอกาแฟกัน
นี่ครับพี่ตุ๋ยเรา
หมดหรือยังหมดยัง
พี่ตุ๋ยเรากำลังจะมาทำสปาใบตองนะครับ
ไม่ใช่มาบังไฟให้
อ๋อบังไฟนะครับไม่ใช่สปาใบตอง
เออลุงก็นั่งดีๆหน่อย
เอาเอาลุงทำอะไรอะลุง
เหยียดขามาข้างหน้าเหยียดขามาข้างหน้า
กำลัง กำลังตำหมาก
เออเออ
<laughs> หมดสภาพ เอาเอาแนวนอนแนวนอน
เอาเอาเอา
ไม่ใช่แนวนั่งเอาแนวนอน
นอนด้วย
<laughs> อ่ะดูหน้าใกล้ๆ ผุดผุดผุด
อืม
อื อขม
ร้อน
โอเคหนึ่งสองสาม
เอ๊ไม่ได้อัดเสียงร้องทำไม โอ้ โอ้ยหมดแล้ว
ร้อนชิบหาย
อันนี้อัดอยู่ไหมเนี่ย
โอเคโชคดี
บ๊ายบาย